อาบอกเลย วันนี้อยากกินไข่ดาวก็อยากจะกิน ไข่เจียวก็อยากจะกินค่ะ วันนี้จะมาในรูปแบบไข่เจียวดาวจ้า ง่ายแสนง่าย แล้วก็ได้กินสองเมนูสองไข่พร้อมๆกันนะ ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวการจะมาแบ่งปันวิธีการทอดไข่ดาว วิธีทอดไข่เจียวยังไงให้มันอมน้ำมันน้อยๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะ ไข่ไก่สี่ฟองจ้าสี่ฟองกินสองคนนะ การอ่ะจะทำเป็นไข่ดาวอ่ะหนึ่งฟองอ่ะการก็จะเก็บเอาไว้ นี่ของการอ่ะกินน้อย การเอาแค่ไข่ดาวพอ เสร็จแล้วอ่ะเออถ้าไข่เจียวอร่อยอ่ะเดี๋ยวการจะไปแย่งไข่เจียว <laughs> กิน ตอกไข่นะคะ อ่าใช้ไข่สามฟองเพื่อทำไข่เจียวเนาะ ปรุงรสตามชอบค่ะ ของการจะปรุงนิดเดียว แค่ใส่แม็กกี้ จะใส่แม็กกี้หรือซอสปรุงรสก็ได้เนี่ย แค่นี้ นิดหน่อย ถ้าอยากจะให้ไข่เจียวมีความนุ่ม ไม่แข็งกระด้างค่ะ มะนาวค่ะ หนึ่งซีกน้อยๆ ให้บีบใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ตีไข่เจียวตามปกติเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ตีเป็นไข่เจียวธรรมดาปกติประมาณนี้ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปเจียวไข่ เออ ยังยังยังไปไม่ได้ ไหนๆก็ไหนๆที่จะทำแล้วค่ะ เราก็ตอกไข่ เตรียมใส่ถ้วยแบบนี้ไว้ การจะเพิ่มไข่หนึ่งฟอง อ่า ไข่ที่ใช้ทั้งหมดเป็นห้าฟอง ทำเป็นไข่ดาวสองฟอง นี่เลยจ้า ให้ใช้ช้อนส้อมอะค่ะ ค่อยๆตีไข่ขาว อ่า ระวังนะ อย่าให้มันโดนไข่แดง พอเวลาตีอะ เล็กน้อย เอ้า ไม่เยอะหรือใครไม่ใช้ส้อมตีก็ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ของการเรียบร้อยแล้ว ใช้นิ้วเนี่ยค่ะ หยิบ เนี่ย ใช้นิ้วหยิบ แล้วก็บี้ บี้ไข่ขาวเล็กน้อย เนี่ย หยิบไข่ขาวแบบเนี้ย มองเห็นไหม น่าจะเห็น จีบ จีบ อ่า ใช้นิ้วจีบไข่ขาวแบบเนี้ย <laughs> เล็กน้อยเนาะ จริงๆไม่ต้อง ไม่ต้องทำเยอะก็ได้ เนี่ย เท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้ไข่ อันนี้จะเป็นไข่ดาว ไข่ดาวแฝดนะคะ สองฟอง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไข่เจียวค่ะ รวมกันทั้งหมด ห้าฟอง กินกันสองคน ไปจ้า ไปเจียว ไข่เจียวดาวกันจ้า อยากกินสองอย่างต้องได้กิน ตั้งกระทะ วอร์มกระทะให้พอร้อนจ้า ค่ะ การก็จะใส่น้ำมัน จะเห็นได้ว่าการจะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวให้ดูตอนการเจียวไข่เสร็จแล้วเนาะ เบาไฟลง ใช้ไฟกลางๆค่ะ ในการทอดไข่ดาว ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาไข่ดาวลงไปทอดก่อนแบบนี้ หย่อนลงไปเลย ไม่ต้องแยกนะ การจะไม่ได้แยก นี่เห็นไหม การที่เราตีไข่ขาวให้มันกระจายตัว พอเวลาเราทอดปุ๊บ เห็นไหม ไข่ขาวมันก็จะขยายใหญ่ ทำให้ไข่ดาวอ่ะมันดูน่ากิน นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันจะไม่ติดกระทะนะคะ อ่า การจะให้ไข่ดาวได้ระดับนี้ อ่า เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะ เอาไข่เจียวค่ะ เทลงไปแบบนี้ นี่เป็นยังไง น่ากินไหมเล่า ไฟค่ะ สำคัญที่ไฟนะ ไฟอย่าให้แรงเกิน ใช้ไฟกลางๆค่ะ ในการทอดไข่ดาว ในการเจียวไข่แบบนี้นะ เห็นไหม อ่า ไข่เจียวดาว ไข่ดาวมันก็ยังอยู่ตรงกลาง แล้วก็ไข่เจียวล้อมรอบ บอกเลยค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูสมานฉันท์ค่ะ ชอบแบบแตกต่าง แต่ก็สามารถทำในกระทะเดียวกันได้ เห็นไหม <laughs> จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอีกต่อไปเนาะ เนาะ น่ากินอะ มันหอมมากเลย การที่เราใส่บีบน้ำมะนาวลงไปอะค่ะ มันจะช่วยให้ไข่อะมันมีความนุ่ม มันมีความนิ่ม แล้วก็ไข่ที่เราเจียวออกมา มันมีกลิ่นหอม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไข่มันจะนิ่มมาก ความกรอบ ความฟูก็แล้วแต่เราชอบ หรือใครจะชอบแบบนี้ก็ได้ ก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยให้ให้แบบว่าฟูฟูกรอบกรอบด้านเดียว อีกด้านหนึ่งยังจะเป็นไข่แบบข้นๆอยู่แบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ของการไม่ถนัด อ่ะ การก็จะพลิกกลับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม อีกด้านหนึ่งการจะ ทอดแค่ให้เหลืองแค่แป๊บเดียว จะไม่ให้เกรียมมาก อ่าโอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก่อนตักไข่ขึ้นการจะเร่งปรับไฟค่ะ เป็นไฟแรงสุดค่ะ เพื่อไล่น้ำมัน นี่เมนูง่ายๆนะ แค่เราพลิกนิดเดียวเราก็จะได้กินอีกรูปแบบหนึ่งนี่ค่ะ อ้าวค่ะ ประมาณนี้การก็จะช้อนไข่ขึ้น ให้สังเกตดูน้ำมัน เอาค่ะ น้ำมันเหลือๆนะคะ ทอดทั้งไข่เจียว ทอดทั้งไข่ดาวค่ะ แต่น้ำมันยังเหลือนะคะ เหลือเลยพร่องไปนิดเดียวเอง นี่ประมาณนี้จ้า ค่ะ เราก็จะได้ไข่เจียวดาวแบบสวยๆแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ใครสนใจเมนูนี้ยกมือขึ้นแบบสุดแขนเลยค่ะ นี่เลยจ้า ไข่เจียวดาวค่ะ ที่สำคัญนะคะ อมน้ำมันน้อยๆ มานี่ค่ะ มานี่ค่ะ นี่นะคะ น้ำมันหลังจากทอดไข่ดาว ทอดไข่เจียวแล้วน้ำมันเหลือๆค่ะ บอกเลยค่ะ อ่า นี่เลยค่ะหนึ่งจานเบิ่มๆเลยค่ะ เอาของการเป็นแนวทางแล้วลองปรับกันดูนะ ใครชอบไข่ดาวแบบไหนลองจัดกันดูค่ะ อร่อยแบบไม่ต้องแย่ง อร่อยแบบไม่ต้องงอนกันเนาะ เออ ฉันจะกินไข่เจียว ฉันจะกินไข่ดาว ต่อไปนี้จะไม่มีแล้วจ้า จัดมาเลยค่ะ หนึ่งจาน นี่เลย อยู่ในจานเดียวกันเลย เนี่ย จะกินตรงไหนก็เจาะเอาเลย